ยินดีต้อนรับสู่สติเวทพอดแคสต์ รายการที่จะพาคุณเดินทางระหว่างพลังลี้ลับ และเหตุผลลึกซึ้ง คืนนี้เมย่าจะชวนคุยเรื่อง Moon Ritual หรือพิธีเรียกโชคใต้แสงจันทร์ หลายคนอาจสงสัย การพูดกับพระจันทร์ การเขียนความตั้งใจ มันดูเหมือนงมงายหรือเปล่า แต่ถ้าคุณเปิดใจนิดนึง วันนี้เราอาจค้นพบว่า สิ่งที่เรียกว่าเวทมนต์นั้น อาจเป็นแค่จิตใจที่ตั้งมั่นจนโลกเปลี่ยน Part หนึ่ง Moon Ritual คืออะไร Moon Ritual ไม่ใช่ศาสตร์ไสยดำ มันคือการตั้งเจตนา intention setting ใต้แสงพระจันทร์ โดยเฉพาะในคืนพระจันทร์เต็มดวง เพราะตามความเชื่อโบราณ จังหวะของพระจันทร์มีผลต่อธรรมชาติ และในทางวิทยาศาสตร์ ก็มีบางอย่างที่สอดคล้องกันอย่างน่าทึ่ง นักวิทยาศาสตร์พบว่าวงจรของพระจันทร์มีผลต่อการนอน การอารมณ์ และแม้แต่รอบเดือนของผู้หญิง สิ่งนี้เรียกว่า circadian rhythm หรือระบบนาฬิกาชีวิต และในระดับจิตวิญญาณ มนุษย์รู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติลึกมากกว่าที่เราคิด การนั่งนิ่ง ๆ ใต้แสงจันทร์ เป็นการกลับบ้านทางใจอย่างหนึ่ง Part สอง มัน work เพราะอะไร หลักวิทยาศาสตร์ แล้วอะไรทำให้การตั้งเจตนาใต้แสงจันทร์ work คำตอบคือ สมองเราเชื่อในสิ่งที่เราจินตนาการบ่อยๆ นี่คือหลักของ neuroplasticity หรือความสามารถของสมองในการสร้างร่องคิดใหม่ จากการทำซ้ำ ความเชื่อ และอารมณ์ เมื่อเรานั่งนิ่ง เขียนความตั้งใจ พูดคำอธิษฐานออกเสียงด้วยความรู้สึก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ หนึ่ง. สมองจะเข้าใจว่าเป้าหมายนี้สำคัญ สอง. ระบบประสาทจะจดจำและดึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องมาใส่ไว้ในเรดาร์ชีวิต สาม. เราจะมองเห็นโอกาสที่เคยมองไม่เห็น เพราะเราพร้อมที่จะรับโชคแล้ว นี่ไม่ใช่เวทมนต์จากฟ้า แต่มาจาก Reticular Activating System หรือ อาร์ เอ เอส ระบบหนึ่งในสมองที่กรองข้อมูลจากโลกภายนอก ให้สอดคล้องกับความเชื่อหลักของเรา งานวิจัยจาก Harvard บอกว่า คนที่เขียนเป้าหมาย และจินตนาการความสำเร็จ มีแนวโน้มประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่เคยเขียนถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ บางคนบอกว่า แค่เขียนในไดอารี่ก็พอแล้ว ทำไมต้องทำพิธีอะไรให้ยุ่งยาก คำตอบคือ มนุษย์ผูกพันกับพิธีกรรม เพราะมันช่วยจัดระเบียบจิตใจ การให้ความสำคัญกับบางสิ่ง ผ่านการจุดเทียน วางของ ตั้งใจฟังเสียงเงียบ มันเปลี่ยนจิตเราเข้าสู่โหมดศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจริงๆ แล้วคือภาวะจิตตระหนักรู้ mindfullness state และเมื่อจิตเข้าสู่ภาวะนั้น คลื่นสมองจะลดระดับลงสู่เทตาซึ่งเป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกเปิดรับมากที่สุด เราจะสามารถฝังความตั้งใจลงในจิตได้ง่ายกว่าการเขียนเฉยๆ แล้วโชคมาจากไหน คำว่าโชคไม่ใช่เรื่องฟลุกฟลุก ในจิตวิทยามีคำว่า self-fulfilling prophecy หรือคำทำนายที่เป็นจริง เพราะเราเชื่อมัน ถ้าเราตั้งเจตนาไว้ว่า ฉันจะมีโชคดี สมองเราจะเริ่มสแกนหาเหตุผลว่าทำไมเราควรโชคดี มันจะโฟกัสที่โอกาสไม่ใช่อุปสรรค เมื่อเรามีทัศนคติเชิงบวกแบบตั้งใจ มันส่งผลต่อทั้งการตัดสินใจ และการสื่อสารกับโลก โชคดีจึงไม่ใช่เรื่องฟ้าฟลุก แต่คือการเปิดใจ เปิดจิต เปิดทางให้สิ่งดีๆ วิ่งเข้ามา บางคนอาจเรียกว่าพลังจักรวาล แต่จริงๆ แล้วมันคือพลังสติในร่างของเวทมนต์ Part ห้า วิธีทำ Moon Ritual แบบไม่หลุดโลก คืนนี้ลองทำดูแบบนี้นะคะ หนึ่ง. หาที่สงบ ใต้แสงจันทร์หรือริมหน้าต่างก็ได้ สอง. เขียนสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นลงในกระดาษด้วยถ้อยคำชัดเจน เช่น ขอให้ฉันพบเจอโอกาสที่เหมาะสม และผู้คนที่สนับสนุน สาม. หลับตา จินตนาการภาพนั้นให้ละเอียด กลิ่น เสียง ความรู้สึก สี่. พูดออกเสียงช้าๆว่า ขอให้ฉันได้พบโชคดี ด้วยความเมตตาและปัญญา ห้า. ขอบคุณ แม้สิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้น เพราะการขอบคุณล่วงหน้าจะสร้างคลื่นบวกที่ลึกที่สุดในสมอง Part หก ปิดท้ายด้วยพลังใจ สุดท้ายนี้เมย่าอยากบอกว่า Moon Ritual อาจไม่เปลี่ยนจักรวาลภายนอก แต่มันเปลี่ยนจักรวาลภายใน และเมื่อใจเราสงบ ชัดเจน และศรัทธาในสิ่งดีๆ เราจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดโชคดีแบบไม่ต้องพยายาม ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากติดตามสติเวทพอดแคสต์ ทุกตอนคือการฝึกจิตอย่างมีเวทมนต์ และอย่าลืมคืนนี้ลองคุยกับพระจันทร์ดูนะคะ บางทีคำตอบที่คุณรออาจอยู่ในความเงียบก็ได้ ถ้าคลิปนี้กระทบใจคุณ พิมพ์ว่ารับแล้วเพื่อยืนยันพลังในตัวเอง แล้วกดติดตามสติเวทไว้นะคะ เพื่อเดินทางกับพลังเงียบที่ไม่มีใครมองเห็น แต่เปลี่ยนเราได้เสมอ